สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ มาทักทายพี่น้องเกษตรกรชาวนา และขอเป็นกำลังแรงใจให้ชาวนาทุกท่าน ที่ยังไม่ได้เงินนะครับ ตอนนี้มีมีคนยังไม่ได้เงินครับ เราเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าดูจากคอมเมนต์ในการขึ้นคลิปของเราที่ขึ้นคลิปไปทาง YouTube ก็มีท่านผู้ชมมาชม มาดูคลิปแล้วก็มาคอมเมนต์ มาให้ความเห็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ก็พอสรุปได้ว่า ไร่ละห้าร้อยรายละไม่เกินยี่สิบไร่ สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทรอบแรกนี่ที่รัฐบาลบอกแบ่งจ่ายสองครั้ง จริงๆแล้วเขาจะให้ไร่ละพันเนี่ยอ่าครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่ก็เป็นหมื่นแต่แบ่งจ่ายสองครั้งโดยให้ครั้งแรกไร่ละห้าร้อยครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่หมื่นก่อน เมื่อจ่ายครบ รอบแรกทุกคนก่อน ก็ต่อไปก็จะจ่ายไร่ละห้าร้อยรอบสองเงินเดียวกันนะครับ เขาไม่ได้เรียกว่าเงินค่าเกี่ยวข้าวหรือเงินอะไรทั้งสิ้น เขาเรียกเงินค่าบริหารและพัฒนาผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ อันนี้ไร่ละห้าร้อยมีคนคอมเมนต์ว่ายังไม่ได้ เราก็ต้องเชื่อ เพราะเขาเป็นชาวนา มาดูคลิปที่ช่องของตองพรพรหมก็บอกว่ายังไม่ได้ ก็ต้องเชื่ออย่างนั้น ในขณะที่สื่อ หรือว่าที่ไปดูสื่อตามสื่อ ถ้าไปดูข่าว ข่าวรัฐบาลน่ะบอกว่าไร่ละห้าร้อยนี่จ่ายแล้วนะ รอบแรกนี่บอกว่าจ่ายครบแล้วด้วย เออ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ครบนะครับถ้าได้ครบนี่ จะต้องไม่มีใครคอมเมนต์ว่ายังไม่ได้ อันนี้มีทุกวันเลยว่ายังไม่ได้ไร่ละห้าร้อยรอบแรกยังไม่ได้ยังไม่ได้อยู่อยู่เยอะอย่างนั้นนะครับ เห็นไหมครับไร่ละห้าร้อยยังไม่ได้นะครับ นะมีนะเพราะฉะนั้นรอบสองอย่าเพิ่งไปพูดถึง เอารอบแรกให้หมดทุกคนก่อนนี่นะครับ เพราะว่ารอบสองเนี่ยถึงยังไงรัฐบาลก็ยังไม่พูดง่ายว่าจะจ่ายวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนี่คงยังไม่พูดถึงง่าย เพราะจากนี้ไปเป็นช่วงปลายปีเดือนธันวาเนี่ยรัฐบาลก็มีกิจกรรมมีมาตรการต่างๆ ที่จะทำกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะแยะมากมาย พอไปถึงปีใหม่ก็จะพูดถึงเรื่องเพิ่มกำลังซื้ออะไรนะคนละครึ่งอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็กระทรวงอื่นๆมีมาตรการอื่นๆเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจปีใหม่อะไรเยอะแยะมากมายไร่ละห้าร้อยรอบสองนี่คงยังอีกนานกว่าจะพูดถึง แต่อย่างไรก็แล้วแต่ยังมีคนไม่ได้รอบที่หนึ่งนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ จะได้เมื่อไหร่จะได้ยังไงนี่น่าสนใจมากกว่า อันที่หนึ่งอันที่สองโครงการประกันรายได้ข้าวที่ประกาศออกมาแล้ว และจ่ายแล้ว พอผ่านงวดไปปั๊บนี่ถ้าสื่อฝั่งรัฐบาลเขาจะบอกว่าจ่ายแล้ว งวดหนึ่งจ่ายวันที่เท่านั้นเขาก็บอกไปงวดสองจ่ายวันที่เท่านั้นงวดสองสามสี่จ่ายแล้ววันที่เก้าว่ากันไปนะงวดห้าจ่ายเมื่อวานนี้ สิบสี่ธันวาก็ว่ากันไปนะ แต่ข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นงวดหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้ามันจะมีควบคู่กันอย่างนี้เลยมีคนได้ มีคนได้อันนี้ไม่ปฏิเสธว่ามีคนได้ แต่ได้ไม่ครบทุกคนในรุ่นนั้นใน ในงวดนั้น เช่นงวดหนึ่งนี่ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าววันที่เท่านั้นถึงวันที่เท่านี้นี่ ก็มีคนระบุวันเกี่ยวข้าววันที่เท่านั้นถึงวันนี้แล้วก็มีคนได้เงินโอนจริง แต่อีกฝั่งหนึ่งคนไม่ได้เงินโอนมีจริงอีกทุกงวดครับงวดหนึ่งถึงห้าเนี่ยมีจริง มีคนไม่ได้จริง เพราะถ้าเขาได้เขาคงไม่มาคอมเมนต์ว่าไม่ได้งวดสองไม่ได้งวดสามไม่ได้งวดสี่รอบสองยังรออะไรทองนี้บางคนก็ว่างวดหนึ่งยังไม่ได้เลยยังรอ อย่างนั้นเราต้องเชื่อพี่น้องประชาชนที่มาดูคลิปของเราว่า เขาคงไม่ได้จริงถ้าเขาได้จริงเขาคงไม่มาคอมเมนต์ และพอไม่ได้แล้วเกิดปัญหาว่าจะไปติดต่อใครอะไรที่ไหนยังไงเพื่อที่อยากจะรู้ว่ามันทำไมจึงไม่ได้ เพื่อที่อยากจะรู้ว่าจะได้เมื่อไหร่นี่คือปัญหา นะครับ ไม่มีที่ถามเลย พอดูคอมเมนต์เขาก็บอกว่าไปถามเกษตรบอกให้มาถามธกส พอมาถามธกสบอกไปถามเกษตรอยู่อย่างนี้ ก็เลยไม่รู้จะถามใคร นะครับ พอถามช่อง YouTube ก็ตอบไม่ได้นะบอกตามตรงนะครับช่องตองพรพรหมไม่สามารถตอบได้เพราะ สิ่งที่เอามาเล่าให้ฟังก็คือสิ่งที่เป็นข่าว ข่าวเขาว่ายังไงเอามาเล่าต่ออย่างนั้นเช่นรัฐบาลบอกว่าจะจ่ายงวดนี้วันที่เท่านี้ก็พูดได้เท่านั้นนะครับ พูดได้เท่านั้น แต่ถ้าถามว่าทำไมจึงไม่ได้ ทำไมจึงไม่ได้พร้อมกันอะไรอย่างนี้ มัน คือมันตอบไม่ได้ มัน ถ้าจะตอบได้มันต้องไปค้นไปคว้าไปถามไปหา ไปสอบไปถามไปซักมา หน่วยงานภาครัฐไม่ค่อยอยากจะตอบคำถาม ถ้าไม่เกี่ยวข้อง นะครับถ้าไม่เกี่ยวข้องยังไงเช่นเราไม่ใช่เป็นผู้ไม่ได้เงินนี่สมมติว่า เราไม่ใช่เป็นผู้ประกันรายได้งวดนั้นและเราไม่ได้เงินและเราไปถามนี่เขาไม่อยากจะตอบนะครับนี่พูดตรงไปตรงมาเลย คนที่ไปถามก็ต้องเป็นคนที่ไม่ได้เงินไปถามเขาจึงอยากจะตอบมันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปหารายละเอียดมาเนี่ยมันไม่ได้รับความร่วมมือจาก เจ้าหน้าที่ของภาครัฐ คือถ้าเราจะถามแล้วมันไม่เกี่ยวกับเรานี่มันไม่ใช่ผลประโยชน์ของผู้ถามเนี่ยเขาไม่อยากจะตอบพูดตรงไปตรงมาเลยอันนี้ เคยประสบมาแล้วนะครับเคยประสบมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นเดียวกันเวลาเราโทรถามไปนี่ศูนย์บริการลูกค้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่เขาพุ่งประเด็นมาว่าเราเป็นคนถือบัตรเลขที่อะไรที่อยู่หน้าบัตรนะเลขประชาชนสิบสามหลักเราอะไรเราเดือดร้อนเรื่องอะไร เขาจะถามเรามาอย่างนี้แล้วเขาจะตอบเป็นรายคนว่าคุณมีปัญหาเรื่องอะไรเขาจะตอบให้แต่ไปถามรวมๆถามเพื่อความรู้รู้สึกจะเป็นการรบกวนเขาเหลือเกินประมาณนั้นนะครับ เพราะนั้นเวลาเราจะไปหาอะไรมาตอบพี่น้องประชาชนที่ดูช่อง YouTube นี่มันเป็นความลำบากพอสมควร เพราะฉะนั้นมีหลายเรื่องที่เราไม่สามารถจะตอบได้เช่นข้าวสองชนิดจะได้วันที่เท่าไหร่ นะครับสอง เอ๊ะแปลงเดียวกัน นาติดกันเลยบ้านติดกันด้วยไร่ละห้าร้อยรอบที่หนึ่งทำไมเขาได้ไปแล้วทำไมผมไม่ได้อย่างนี้ ตอบไม่ได้อีกเราก็ตอบไม่ได้อีก แจ้งวันปลูกวันเกี่ยว อยู่ในช่วงเดียวกันประกันรายได้งวดสองเขาได้ไปแล้วนี่ ประกันรายได้ข้าวงวดสองนี่แต่ของของของเรายังรอดิอย่างนี้ก็เยอะแยะมากมายครับ สรุปแล้ว เรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องเกินความสามารถที่ทาง YouTube ยูทูบเบอร์ จะไปหารายละเอียดมาตอบให้ได้เพราะ เพราะ เราไม่ใช่เจ้าของเรื่องที่ ได้รับเรื่อง ความไม่สบายกายไม่สบายใจเรื่องนั้นไปตอบไปถาม หน่วยงานรัฐก็ไม่อยากตอบ หน่วยงานรัฐเขาจะตอบเฉพาะเจ้าของปัญหาไปตอบ ไปถาม ยกตัวอย่างสำนักงานเกษตรนี่คนที่ไม่ได้เงิน ก็ต้องเดินทางไปถามหาเขาเองโดยการนำบัตรประชาชนไปนำทะเบียนเกษตรกรไปแล้วไปขอสอบถามปัญหาหน่อยมีปัญหาด้านข้อมูลไหมข้อมูลเราไม่เรียบร้อยไหม เพราะอะไรเราจึงไม่ได้เงินไร่ละห้าร้อยรอบที่หนึ่งเพราะอะไรเรายังไม่ได้ประกันรายได้งวดสองอันนี้ถ้าเจ้าตัวไปนี่เขาตอบเขา มันเป็นการ บริการระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชนผู้เป็นเจ้าของปัญหา ไปถามปัญหาเขาอันนั้นโอเคเขาตอบแต่คนอื่นไปถามเขารู้สึกรบกวนจริงๆรบกวนเวลาทำงานเขาหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าหรือว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราจะต้องไปถามก็ประมาณนั้นนะครับก็ ก็ไม่มันไม่มีนะไม่มีปัญหาหลายเรื่องที่เกินกว่ายูทูบเบอร์จะตอบได้ก็มีนะครับพี่น้องเกษตรชาวตะกรชาวนาทุกคนทุกท่านเช่นจะได้วันไหนนี่ ปลูกข้าวสองชนิดจะได้วันไหนนี่ แล้วก็ เพื่อนเขาได้ไปแล้วประกันรายได้งวดหนึ่งงวดสองงวดสามเขาได้ไปแล้วเราไม่ได้จะได้วันไหนนี่ นะทำไมได้ไม่พร้อมกันอะไรพวกนี้เป็นคำถามที่ตอบไม่ได้เลย นะครับตอบไม่ได้เลย คือถ้าจะตอบไปเอาเองเนี่ยมันไม่ถูกนะครับมันจะต้องเป็นข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐเขานะครับจึงมาตอบได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมันตอบไม่ได้นี่ก็ได้แต่บอกว่าถ้าท่านใดมีปัญหาก็ให้ไปสอบถามหน่วยงานภาครัฐได้เงินไม่ครบก็ต้องไปถามธกสเอ๊ะทำไมได้เงินไม่ครบ นะครับ เราก็ดูข่าวดูสื่ออยู่ถ้าปลูกข้าวเจ้ากี่ไร่ส่วนต่างมันตันละเท่านี้เราก็คำนวณเป็นนี่กี่ไร่นี่ อ่าแล้วมันจะได้ข้าวกี่ตันเอาควรส่วนต่างดูมันได้กี่บาทเราก็พอรู้แต่พอเวลาโอนมามันไม่ถูกนี่จะไปถามใครนี่ เอาก็แนะนำไปถามธกสก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ คนที่ไม่ได้รับเงินโอนเนี่ยเอายังไง มันก็มีอยู่ เขาบอกว่า ติดต่อสามที่ เมื่อถึงงวดโอนเงินประกันรายได้แล้วไม่ได้รับโอนเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อได้สามที่ หนึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอไปถามดูซิเขาบอก สองธกส สามสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับพาณิชย์จังหวัดเกี่ยวอะไรด้วยพาณิชย์จังหวัดเกี่ยวโดยตรงเลยครับเป็นเจ้าของ งานโครงการประกันรายได้ ระดับประเทศเลยทีนี้ในพื้นที่นี่ก็มีพาณิชย์จังหวัดที่อยู่ใกล้ประชาชนที่สุดประชาชนสามารถไปร้องทุกข์ร้องเรียนได้ว่าถึงงวดจ่ายแล้วไม่ได้รับเงินโอนก็ไปร้องเรียนที่พาณิชย์จังหวัดได้ให้เขาเก็บข้อมูลเอาไว้เพื่อส่งต่อส่วนกลางเพื่อตรวจสอบว่าทำไมจึงไม่ได้อะไรยังไงเพื่อช่วยเหลือต่อไปมีพาณิชย์จังหวัดนอกจากนั้นยังมีเบอร์หนึ่งห้าหกเก้าครับ ถ้ายังไม่ได้รับเงินโอนประกันรายได้ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือว่าพืชทุกชนิดที่ประกันรายได้ถึงงวดแล้วยังไม่ได้ ให้โทรหนึ่งห้าหกเก้า เมื่อโทรติดแล้วกดสามหลังจากนั้นก็ทำตามระบบของเขานะครับก็จะเป็นการ บรรเทาภาระว่าเอ๊ะ เราได้ทำในสิ่งที่เราควรทำแล้วเราไม่ได้เงินนี่ถึงงวดแล้วไม่ได้เงินนี่ต้องโทรร้องทุกข์ร้องเรียนหนึ่งห้าหกเก้าเมื่อโทรติดแล้วกดสาม หลังจากกดสามแล้วก็ทำตามระบบที่เขาบอกเพราะว่ามันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับเราก็ทำได้แค่นี้นะครับในฐานะยูทูบเบอร์ ถ้าไปตอบอย่างอื่น มากกว่านี้ไม่ได้เพราะไม่มีข้อมูลนะครับ หรือ อาจจะพาดพิงพูดพาดพิงหน่วยงานเขาก็ไม่ได้อีกมันจะเป็นการ ละเมิด ละเมิดหน่วยงานเขาอีกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีธนาคารธกสกระทรวงเกษตรมีอยู่สองอันเท่านั้นแหละที่จะจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวหรือว่าไร่ละห้าร้อยนี่นะครับแต่ถ้าเราไปพูดเราไปวิจารณ์ไปออกความคิดเห็นมากๆมันกระทบกระเทือนหน่วยงานเขามันรู้อยู่พอรู้ว่าพอรู้ว่าทำไมถึงไม่ได้เงินนี่มันไม่ยากหรอก ไอ้ที่ไม่ได้เงินก็มันไม่มีข้อมูลนี่มันจะยากอะไรธกสเขาเคยบอกว่าธกสเนี่ยเขาจะจ่ายทุกรายถ้ากระทรวงเกษตรส่งข้อมูลมาให้เขา ไร่ละห้าร้อยถ้าส่งข้อมูลมาจ่ายเขาบอก จ่ายทุกรายที่ลงทะเบียนปลูกข้าวเห็นไหม ถ้าไม่จ่ายมันจะคิดคิดเป็นอย่างอื่นไปได้ไหมนี่ ก็แสดงว่าไม่มีข้อมูลที่จะจ่ายก็ยังไม่จ่ายหรือมันอย่างอื่นก็ไม่ทราบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดไปมากมันก็จะละเมิดมันก็จะไปพาดพิงหน่วยงานเขาเอาเป็นว่าขอเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้องชาวนาทุกคนทุกท่านก็แล้วกันถ้าท่านยังไม่ได้ก็ขอให้ได้ไวๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นประกันรายได้งวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่ท่านยังไม่ได้ไร่ละห้าร้อยรอบแรกที่ท่านยังไม่ได้ก็ขอให้ได้ไวๆก็แล้วกัน หากว่าท่านยังไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจก็ต้องไปติดต่อสามหน่วยงานธกส สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานพาณิชย์จังหวัดหรืออีกช่องทางหนึ่งประกันรายได้ข้าวถ้ายังไม่ได้รับเงินโอนก็โทรหนึ่งห้าหกเก้ากดสามครับทุกอย่างก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเอง เพื่อ ให้มันได้มาในสิทธิประโยชน์ที่ควรจะได้นะครับ ก็ปีนี้เป็นปีที่มีปัญหาอย่างมาก ในเรื่องการจ่ายเงิน มีปัญหาจ่ายช้าจ่ายเร็วจ่าย จ่ายไม่เร็วจ่ายไม่ครบ ไม่ครบหมายความว่า บางคนลงไปลงทะเบียนไปกี่ไร่แทนที่จะได้เงินประกันรายได้ข้าวเท่านี้ก็ได้เท่านี้จ่ายไม่ถูกต้องนะนะ จ่ายไม่ จ่ายไม่ครบทุกคนในงวดนี้เช่นงวดนี้ระบุวันเกี่ยวข้าวสามสิบพยถึงหกธันวาคมนี่แทนที่จะได้ครบทุกคนในหมู่บ้านนี้ปรากฏว่านั่งมองดูเพื่อนบ้านได้เงินไป บ้านชิดติดกันได้ตัวตัวเองไม่ได้อย่างนี้มีก็เรียกว่าจ่ายไม่ครบทุกคนในงวด แล้วยังมีจ่ายไม่ครบทุกบาทในแต่ละคนอีกเช่นลงทะเบียนไปสิบหกไร่ได้เงินมาเท่านี้บาทเอ๊ะทำไมไม่ถูกอย่างนี้ก็มีนะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ก็ฝากเป็นกำลังใจทุกคนทุกท่านขอให้ได้เงินโดยไว นะครับในส่วนที่ยังไม่ได้ และใครที่ยังไม่ได้จริงๆก็ติดต่อหน่วยงานตามที่บอก ก็จะบรรเทาความเดือดเนื้อร้อนใจได้บ้างและก็พอจะได้รับคำตอบได้บ้างว่าจะได้เงินเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับทุกอย่างก็ขอเป็นกำลังแรงใจนะครับขอให้ได้ไวๆ ในขณะที่คนที่ได้ไร่ละห้าร้อยรอบหนึ่งไปแล้ว ก็ขอภาวนาให้ทางราชการทางรัฐบาลได้จ่าย ให้ครบทุกคนไวๆรอบที่หนึ่งนี่และต่อไปรัฐบาลก็ขยับมาจ่ายรอบสองไวๆเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้ชื่นใจต่อไปครับคลิปนี้ ก่อนนอนวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีครับมีความสุขพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาพบกับ สิ่งดีๆกับวันใหม่ ต่อสู้กับชีวิตใน ยามเศรษฐกิจที่เป็นอย่างนี้นะครับขอมีกำลังใจและสู้ต่อไป ขอมีความสุขครับ สวัสดีครับ